สวัสดีค่ะ วันนี้พบมาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งออกประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับดิฉันวาทีร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะ ว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบไหนกันบ้างจากภาพแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ วันนี้เราจะเห็นว่า รองนะคะอาลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก็ปกคลุมทางด้านภาคเหนือตอนล่างแล้วก็โซนของภาคอีสานนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ยังคงทำให้ทางตอนบนของประเทศไทยเราได้รับฝนที่ต่อเนื่องแต่ก็ไม่อ่าไม่ไม่หนักมากอย่างเช่นช่วงที่ว่าพายุ เคลื่อนตัวเข้าทางด้านภาคอีสานบ้านเรานะคะ ดังนั้นพี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ทาง ทางด้านพื้นที่เขาหรือว่าพื้นที่ลาดชันรวมทั้งพื้นที่ที่แม่น้ำไหลผ่านเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของปริมาณน้ำฝนที่สะสมลงมาแล้วก็ น้ำป่าที่มีโอกาสไหลหลากได้นะคะ ในส่วนของไต้ฝุ่นที่อยู่ในแผนที่นี้นะคะก็คือพายุไต้ฝุ่นโยคีนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อบ้านเราก็ทิศทางการเคลื่อนตัวของเขาไปทางเอิญนะคะไม่ได้เข้ามาทางด้านฝั่งเราก็อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีลูกเอิญมาซ้ำเติมนะคะ ช่วงนี้ในโซนของภาคใต้เรานะคะก็ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะคะกำลังค่อนข้างแรงนะคะในพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยเราค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาริเมื่อตอนที่แปดห้าสิบค่ะจะเห็นว่านะคะโซนภาคใต้เราค่ะมีเมฆปกคลุมค่อนข้างมากทีเดียวนะคะโดยเฉพาะในในโซนภาคใต้ตอนล่างนะคะตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานะคะ แล้วก็จากเรดาร์ชุมพรนะคะเราจะเห็นว่ามีฝนนะคะกำลังอ่อนนะคะถึงปานกลางอยู่ทางประเทศเมียนมานะคะแล้วก็มีบางโซนอยู่ทางทะเลอันดามันนะคะทางด้านจังหวัดสุราษฎร์เราก็อยู่แถวชนะกับแถวชยานะคะกลุ่มฝนพวกนี้ก็ ทางด้านฝั่งตกเนี่ย ก็จะค่อยๆเคลื่อนตัวมาทางฝั่งออกซึ่งมีบางส่วนที่จะเข้ามาตกในทางด้านเพชรบุรีชุมพรประจวบนะคะแล้วก็รวมทั้งสุราษฎร์เราค่ะ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะคะจากเรดาร์สถิงคลางเมื่อตอนที่เก้าค่ะจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนกำลังอ่อนปานกลางนะคะก็ปกคลุมนะคะวันนี้ก็ปกคลุมทางด้านจังหวัดกระบี่นะคะแล้วก็เคลื่อนเข้ามาปกคลุมนะคะทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชทางของฝั่งออกเรานะคะแล้วก็มีฝนกำลังอ่อนนะคะบางส่วนอยู่ทางด้านนครนะคะตั้งแต่ปากนางลงมานะคะจนถึงทางด้านระโนดค่ะรวมไปทาง แถวขวนนุ่นของพัทลุงด้วยนะคะซึ่งกลุ่มฝนพวกนี้ก็ก็อีกสักพักนะคะก็จะค่อยๆจะไล่ตัวลงไปแต่ว่าสำหรับกลุ่มฝนของทางคอนตัวนี้นะคะก็จะเคลื่อนตัวออกไปทางชายฝั่งดังนั้นก็จะมีฝนตกอีกสัก อ่าผักใหญ่เลยนะคะก็คือไงช้างนี่ก็พูดได้ว่าอย่างใดฝนจากกลุ่มฝนพวกนี้นะคะสำหรับโซนของจังหวัดนครนะคะแล้วก็ทางด้านสงขลาเราค่ะจะมีกลุ่มฝนจากทางด้านสตูลซึ่งเป็นฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะข้ามมาตกนะคะทางด้านรัตภูมิมั่งบางส่วนนะคะแล้วก็ฝนจากมาเลที่เป็นฝนกำลังอ่อนเข้ามาตกทางด้าน อ่าสบายอยกับทางด้านสะเดานะคะ สำหรับรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ สามสิบสองจุดแปด องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและก็อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ค่ะวัดได้ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี และก็รายงานนะคะปริมาณฝนนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาจากเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะพบว่าภาคใต้เรามีฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางแล้วก็วัดฝนหนักสุดนะคะเป็นฝนหนักค่ะได้ สี่สิบเอ็ดจุดหก มิลลิเมตรนะคะที่ตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่นะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นฝนในตอนหัวค่ำนะคะช่วงช่วงหัวรุ่งนะคะที่ผ่านมานะคะ และก็พยากรณ์อากาศนะคะสำหรับภาคใต้ฝั่งออกเราค่ะวันนี้นะคะตั้งแต่เพชรบุรีนะคะจนถึงจังหวัดสงขลาเราค่ะจะมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่และกับปัตตานียะลานราธิวาสจะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นส่วนใหญ่เป็นฝนว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะทำให้วันนี้อยู่ในช่วงของ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสและก็อุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วงของ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ในส่วนของคลื่นลมวันนี้นะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ขึ้นไปยังคงนะคะมีคลื่นนะคะ สองถึงสาม เมตรค่ะโดยมีลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพัดปกคลุมนะคะแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรได้นะคะในส่วนของภาคใต้ตอนล่างค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะไม่มีคลื่นห่างฝั่งสูงประมาณสองเมตรและก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรดังนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะวันนี้ก็ยังคงต้องระมัดระวังนะคะในการเดินเรือสำหรับเรือเล็กนะคะบริเวณภาคใต้ตอนบนหรือว่าบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะคะก็ให้ยังคงต้องงดการเดินเรือจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ คาดหมายสภาพอากาศเจ็ดวันข้างหน้าค่ะในช่วงของวันที่สามสิบกันยายนจนถึงวันที่หกตุลาคมนี้ค่ะสำหรับภาคใต้ตอนบนนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบนะคะจนถึงวันที่สาม จนถึงวันที่สี่ตุลานี้นะคะก็จะมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็วันที่ห้ากับวันที่หกเนี่ยก็จะมีฝนที่ลดลงนะคะ แล้วก็สำหรับภาคใต้ตอนล่างนะคะจะมีฝนนะคะวันที่สามสิบจนถึงวันที่สองนี้นะคะจะมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็วันที่สามถึงวันที่หกนี้ก็จะมีฝนแนวโน้มของฝนลดลงนะคะ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันวันนี้ก็จะเป็นเท่านี้แหละค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะช่อง YouTube และก็ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน